มาแล้วนะครับขบวนนำเที่ยวนะครับ 911 และ 909 นะครับพ่วงมาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะมาถอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ถอดขบวนออกจากกันนะครับ มายังด่วนเหมือนกันนะครับ ขบวนนำเที่ยวมายังด่วนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับถอดขบวนออกนะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับแยกเป็น2ขบวนนะครับ เมื่อกี้นี้วิ่งพ่วงกันมานะครับตอนนี้จะแยกขบวนออกนะครับ ขบวนหน้านี้เป็นขบวน 911 นะครับ บางบำรุสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ขบวนทางด้านขวามือนะครับเป็นขบวน 909 นะครับ บางบำรุ น้ำตกนะครับ นี่นะถอดออกแล้วนะครับถอดออกแล้วนะครับ ถอดแยกออกจากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวน 911 นะครับจะเดินทาง ต่อไปเลยนะครับ ส่วนขบวน 909 นะครับจะต้องเข้าประแจที่หมายเลข 10 นะครับ ขบวน 911 เดินทางก่อนนะครับ ขบวนนำเที่ยว 911 ไปแล้วนะครับบางบำรุสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ มาแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ อันนี้นะครับขบวน 909 นะครับ 909 ก็ออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าที่ประแจหมายเลข 10 นะครับ 911 นำหน้านะครับ 911 นี่วิ่งทางประธานตรงไปเลย แต่ 909 เดี๋ยวไปแยกขวานะครับ ประแจหมายเลข 10 นะครับ นี่นะครับนำเที่ยว 909 นะครับ มาแยกประแจนะครับ ตัวที่ 10 นะครับ ออกจากทางประธานนะครับ แยกขวานะครับ 911 วิ่งตรงไปแล้วนะครับ ไปสวนปฏิพัฒน์นะครับ 909 แยกขวานะครับ เข้า สายน้ำตกนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับ2ขบวนนะฮะ911 แล้ว 909 นะครับ ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับหนองปลาดุก Channel ครับ